สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่อลาดิน 36 พาติวในคลิปวิดีโอนี้ พี่จะพาน้องๆ ฝึกทำแนวข้อสอบเรื่องการหากำลังไฟฟ้า แนวข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารกันนะครับ ตัวอย่างโจทย์หลอดไฟฟ้ามีตัวเลขกำกับ 220 โวลต์ 40 วัตต์ ถ้านำไปต่อเข้ากับความต่างศักย์ 220 โวลต์ จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดกี่แอมแปร์ เรามาพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ หลอดไฟฟ้ามีตัวเลขกำกับก็คือ 220 โวลต์นี่ก็คือ หลอดไฟฟ้านี้ต่อเข้ากับความต่างศักย์ 220 โวลต์ และหลอดไฟฟ้านี้นะครับ มีกำลังวัตต์ก็คือ 40 วัตต์ เพราะฉะนี้ก็คือกำลังไฟฟ้านั่นเองนะครับ 40 วัตต์นี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือโวลต์นะครับ เท่ากับ 220ก็คือ V นะครับ เท่ากับ 220 โวลต์ ส่วนแล้วก็กำลังไฟฟ้า P นะครับ เท่ากับ 40 วัตต์ โจทย์ถามหากระแสนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ให้หากระแสไฟฟ้านะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องจำสูตรให้ได้นะครับ สูตรการหากำลังไฟฟ้า P เท่ากับ V คูณ I นั่นก็คือกำลังไฟฟ้าเท่ากับความต่างศักย์ไฟฟ้าคูณด้วยกระแสไฟฟ้านั่นเอง เราก็ย้ายข้างเพื่อหากระแสไฟฟ้านะครับ กระแสไฟฟ้าก็เท่ากับ P ส่วน V นั่นก็คือกำลังไฟฟ้าส่วนด้วยความต่างศักย์โจทย์กำหนดมาแล้วนะครับกำลังไฟฟ้าเท่ากับ 40 วัตต์ ส่วนด้วยนะครับความต่างศักย์ไฟฟ้าคือ 220 โวลต์ เราก็ตัดศูนย์ทิ้งไป ปึ้งปึ้งก็ได้เท่ากับ 4 ส่วนด้วย 22 เพราะฉะนั้นก็จะได้กระแสไฟฟ้านะครับ I เท่ากับ 0.18 แอมแปร์ข้อนี้ก็ตอบข้อที่ 1 นะครับ 0.18 แอมแปร์